ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเต้าเจี้ยวซอยตันนะครับ วันนี้เราเอาวัวลงมาแล้ว
นี่ถ้า ถ้ามันมีคอกโล่งอย่างนี้อย่างนี้
มี ทำเสร็จก็เอาวัวเข้ามา
ว่าเนี่ยมีโม่ใจหมดก็เด็กว่ะเออต้องเลือก
นี่ก็มาดูดิ
แต่นี่ผมนับ
คนมาดูเต็มเลย
ผมลิงหมดวัดสว่างเลย
ฮ่า
ว่าเองไปเจอ
คุย ให้กินฟาง ตรงนี้ยังไม่ได้ลาดนะ ใส่ดินกัน เดี๋ยวทำเหล็กเสร็จก่อน
วันที่สิบห้านี้ก็
ลาดพื้น
มีโครงนี้
ทำ
มีทำ
ทำคอกวัวมาเข้าใหม่ สวยงาม
ไอ้เหล็กก็
ตาปูนบ่
ไอ้ปูน
เป็นไงพ่อ โอเคไหม
โอเค
วัว โอ้ลบกัน อันนี้วัว
ใน
ไม่รู้
เยอะ
อันนี้น้องขวัญ
สวัสดีครับ
นี่ครับ นี่น้องขวัญคนหล่อ
เจ้าขวัญเจ้าของวัว
ยกมือยังเอา
แม่ ไปเยอรมัน
อืม อันนี้นะ อันนี้คนออกแบบว่าวิศวะ
เขาอย่างนี้
วิศวะอะไรครับ
วิศวกะ
<laughs> วิศวะกะ จะมาชมคอกวัวกันเรื่อยๆครับ ตอนนี้เรา
บวก
ยังยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้แค่เหล็กยังไม่พอ
ตัวอีเป็นพวก มันมีในตรงนี้
นี่ครับ
พวกเขาประกวดในสนาม
คอกใหม่
แต่เข้าอันดับ
ฝั่งนี้คอกเก่า
แต่แต่เข้าอันดับแต่แต่
สวนหญ้า
เข้าอันดับนี้อันนี้
นี่ครับ พากันนั่งดูวัวอยู่ครับ
นี่ผมพูดนี่ผมจริงอ่ะพอพันอยู่
เยอะ
นี่เวียนี่โอนเรียน แต่เคยเฮ้ย
ช่วงนี้มันโควิดไม่พอ จีนยังมาเจอน้ำท่วมครับ ต้องทำกิจการไว้ที่บ้านครับ การแป๊กเขาบอก
ที่ท่อง
ที่จะได้งูเพื่อน
นี่บอกให้กินนี่ผสมไปไปฟาง
ดูบรรยากาศรอบๆครับ
ไอ้ปักกูเธอจะพูดไอ้เหี้ย ดันเลย ตัวน้าไม่ต้องไปเสียบเนี่ย ถ้ามาลิ่มสูงไปหรอ
ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องเต้าเจี้ยวซอยตันด้วยนะครับ นะครับ